สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าเมื่อวานครับ ก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านทั่วโลกครับ นี่ครับดูต้นข้าว นี่ข้าวนี่ก็หว่านมาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ พี่น้องนี่เห็นไหมเขียวเลยน้ำก็ดี อากาศก็ดีครับวันนี้หมอกเยอะมากๆเลยพี่น้อง หมอกเยอะครับ แต่ตอนนี้เริ่มจางไปแล้วครับ ตอนสัก เอ่อตีสี่ตีห้านี่พี่น้องโอ้โหหมอกปึ๊ดเลยพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็จางไปแล้วก็จะว่าชมบรรยากาศครับบรรยากาศท้องทุ่งครับมีป่ากล้วย นี่ก็จะมีป่ากล้วยนะพี่น้องเนาะนี่ก็จะมีร่องน้ำครับป่าก็จะเยอะครับร่องน้ำแบบนี้นะแต่ว่าแต่ว่านะครับถ้าฝนหยุดไปสองสามวันก็ไหลลงเอ่อแถวนี้เขาเรียกหลอดนะครับ พี่น้องเนาะหลอดหลอด ก็จะมีหลอดอยู่นะพี่น้องเนาะก็เนี่ย ตรงนี้ครับมันจะมีมันมีช่องเห็นไหมพี่น้องตรงช่องต้นกล้วยครับ ตรงโน้นจะมีหลอดนะพี่น้องเนาะเอ่อถ้าน้ำในหลอดแห้งไปตรงนี้ก็แห้งไปด้วยครับพี่น้องหูนี่ปลายิบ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 เลยครับ นี่ก็จะแห้งไปด้วยนี่นี่นี่ลักษณะจะมีกุ้งมีปลา แต่มีหลอดครับมันมีร่องเนาะก็เรียกร่องน้ำนะพี่น้องเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยถ้าร่องน้ำนี่แห้งไปตรงตรงเมื่อสักครู่นี้ก็จะแห้งตามไปนะครับปลาก็จะไปอยู่ในบวกที่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องเนาะก็ต้องรอว่าหน้าแล้งนี่นี่ก็จะมีเนี่ยไม่สูญพันธุ์แน่ครับ หอยเชอรี่ เนี่ยน้องเห็นไหมครับเนี่ยเขามีตัวสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยพอถึงเวลาปุ๊บก็ขึ้นมาไข่ไปหมดเลยพี่น้องเนาะนี่ในทุ่งนานี่ก็เหมือนกันครับพี่น้องนี่นี่ในทุ่งนานี่ก็ตามยอดข้าวนี่พี่น้องนะเออถ้าตัวเล็กตัวเล็กก็ไข่เล็กนะแต่ก็เยอะครับพี่น้องหน่อยดูดิตัวตัวนึงเท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยไอ้ที่ใช่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยหอยเชอรี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยแดงแดงยาวไปเนี่ยพี่น้องเนาะก็ยังเหลือรอดครับถึงเวลาเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยรถเกี่ยวข้าวย่ำไปมั่งอะไรไปมั่งเขาก็ยังเหลือครับแล้วมันจมดินจมอะไรอยู่เขาก็ไข่ออกมาอีกครับ ไม่มีวันสูญพันธุ์ครับพี่น้องเนาะขนาดสมัยนี้ยุคนี้นะครับ คนกินแล้วเนาะหอยเชอรี่นี่คนกินแบบเยอะครับส่วนมากจะกินเนาะเขาเอาไปใส่ส้มตำใส่อะไรครับ เพราะว่าหอยโข่งหอยโข่งนะครับคำว่าหอยโข่งนี่ บางทุ่งบางจังหวัดนะครับ ไม่มีไม่เห็นอีกเลยครับ มันเป็นหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่กับหอยโข่งแตกต่างกันยังไงครับพี่น้อง ก็คือ หอยเชอรี่ก็คือเปลือกบางกว่า แล้วก็เหลืองๆนะครับ พี่น้องเนาะถ้าเป็นหอยโข่งบ้านเราสมัยก่อนนี่ก็คือ เปลือกหนาครับแล้วก็ดำเนาะเปลือกหนาแล้วก็ดำตัวใหญ่นะครับหอยโข่ง แต่ถ้าหอยเชอรี่นี่พี่น้องหอยเชอรี่นี่แค่ เปลือกบางๆครับบางทีสมัยก่อนเห็นไหมพี่น้องเนาะจะมีข่าวครับว่า เออพี่น้องชาวนาเราไปเหยียบแล้วมันแตกมันบาดเท้าบาดอะไรเป็น เอ่อเชื้อโรคเชื้ออะไรอย่างนี้นะพี่น้องเนาะก็เอาบรรยากาศมาให้รับชมกันแบบนี้ครับ นี่บรรยากาศท้องนาติดกับถนนด้วยเนาะ ก็ต่างจังหวัดครับต่างจังหวัดก็เอาประมาณนี้มาให้ดูนะพี่น้องเพราะว่า เอ่อจะไปดูตึกรามบ้านช่องหรือสิ่งที่ศรีวิไล ก็คงจะไม่ได้เห็นแล้วครับพี่น้องเนาะก็อาจจะได้ชมวัวชมควายชมป่าข้าวชม นกบิน อะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องก็จะได้บรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมลุงสมพรนักเดินทางนะครับขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีโชคครับสวัสดีครับ